ดูภาพต่อไปนี้น่ากลัวแตกตื่นค่ะเพราะว่าชาวบ้านก็ไม่เคยเห็นนะคะเป็นภาพที่ช้างป่า40กว่าตัวออกมาจากป่า
ครับ อืม อืม
โอ้โห คุณกำภูอย่ามีเรื่องกับพวกเขานะ
อุ้ย อุ้ยยังกับภาพในหนังอ่ะคุณรัชนี
โอ้ ปอดดูสิ
โอ
แล้วจังหวะที่เขารวมตั้วกันนั้นมันมีความหมายว่ายังไงก็ไม่ทราบนะ
ครับ
คือเหมือนกับแออัดกันไว้หรือว่าป้องกันเด็กๆก็ไม่รู้นะหมายถึงว่าเด็กๆของช้างอะนะ
อื ม
กลุ่มเพื่อนช้างและเพื่อนช้างนครนายกเขาเอาคลิปนี้มาเปิดเผยนะคะว่าเขาออกมาหากินนอกเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะคะจุดนี้นี่คือนครนายก
อืม อืม
แล้วเข้าไปในพื้นที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลสาริกาค่ะ
ครับ
อำเภอเมืองนครนายกนี่แหละ
อืม
เจ้าหน้าที่เขาก็เห็นสัญญาณ GPS ซึ่งมันคล้องคลอพลายสาริกาเป็นช้างประจำถิ่น
อ่า ก็คือพายสาริกามากับเขาด้วย
มี GPS ติดมาด้วย
เพราะว่า GPS ตัวนี้ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่รู้ว่ากลุ่มเนี้ยบุกเข้ามาแถวๆนี้
ใช่ รู้พิกัด รู้พิกัดนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยมาผลักดันนะคะ
อื ม เออ
อ้าวโอ้โหดูแต่ละตัวสิคะก็พยายามผลักดันเข้าสู่แนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ
อืม ครับ
เป็นช้างโตเต็มวัยนะคะเกือบ40ตัวเนี่ย
อืม
แม่แล้วก็มีพลายบิดพลายนาที
ครับ
ช้าง3ตัวเนี่ยคนแถวนั้นเขาบอกรู้จักกันดีนะ
เออ เลยเป็นที่รู้จักเลยล่ะ
เป็นที่รู้จักเป็นช้างดังในพื้นที่อะค่ะ
นอน เป็นช้างเน็ตไอดอล
เป็น <laughs> ค่ะอ่ะ
ฮะอย่างนั้นเลยใช่ไหม ดังในพื้นที่อุ้ย
โอ้ดูภาพนี้
เยอะจริงๆนะครับ น่ากลัวนะ
นี่ไงเหมือนเขาน่าจะปกป้องเด็กๆของเขานะ
ภาพงี้ เออเอา